เรื่องของการแต่งหญิงอ่าข้าราชการครูที่แต่งหญิงหรือบางคนเป็นครูแต่ว่ายังไม่ได้เป็นข้าราชการก็อยากจะแต่งหญิงทำอย่างไรอืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะปกติสุชาจะไม่พูดภาษากลางแต่ว่าวันนี้น้องๆสาวสองที่อยากเป็นคุณครูบางคนเป็นคุณครูแล้วแต่ว่าจะแต่งหญิงทักกันเข้ามาถามมากเลยค่ะว่าทำอย่างไร แล้วก็ พี่สุชาช่วยพูดเป็นภาษากลางได้ไหมคะเพราะว่าน้องๆบางคนไม่ใช่คนอีสานอยู่ภาคกลาง <laughs> ก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นทนฟังอาจจะมีตกตกลาวบ้างอย่าว่ากันนะคะเรื่องมันมีอยู่ว่า เอาเป็นว่าไม่ใช่มาตอบคำถามนะคะแต่ว่าเป็นการเล่าประสบการณ์ให้ฟังก็แล้วกันเรื่องของการแต่งหญิงอ่าข้าราชการครูที่แต่งหญิงหรือบางคนเป็นครูแต่ว่ายังไม่ได้เป็นข้าราชการก็อยากจะแต่งหญิงทำอย่างไรอืม เท้าความไปก่อนค่ะคืออย่างนี้นะคะทุกคน สมัยที่ ที่สุชานะคะเรียนมหาลัยตอนอยู่ปีหนึ่งเทอมแรกยังไม่แต่งหญิงนะคะ มาเริ่มแต่งหญิงตอนเทอมสองเอาพูดง่ายๆก็คือเราอะแต่งหญิงแต่งหญิงมาตั้งแต่ตอนมหาลัยแล้วนะคะ ก็ มันก็เป็นเหมือนกับว่าช่วงที่เราอยู่ที่บ้านตอนยังไม่ได้เรียนมหาลัยนะคะ ก็เป็นเหมือนโลกเรายังไม่กว้างค่ะพอเราไปเจอโลกกว้างมากขึ้นเราไปเจอกลุ่มเพื่อนกลุ่มความหลากหลายเจอ ทอมกระเทยเจอทุกอย่างทุกทุกเพศ แอล จี บี ที คิว นะคะเจอหมดเลยทั้งชายจริงหญิงแท้เราไปอยู่รวมกับหลายๆคน แล้วทีนี้มันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกกว้างให้เราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไปเจอ คนที่มีความชอบคล้ายๆกับเรา คือรักสวยรักงาม คือเอาง่ายๆสุชาไปเป็นลีดค่ะอยู่ในกลุ่มของเชียร์ลีดเดอร์ของคณะมนุษย์นะคะก็ไปเจอพี่ๆที่เป็นแบบนี้นะคะอืม พูดง่ายๆก็คือเป็นเป็นกระเทยเยอะนะคะ <laughs> ก็พูดกันเรื่องความสวยความงามใส่วงใส่วิกแต่งสวยแต่งตัวนะคะเราก็เลย ใส่กระโปรงตั้งแต่ตอนนั้น ปีหนึ่งเทอมสองค่ะเราใส่กระโปรงเลยเราใส่กระโปรงไปโรงเรียนเสร็จไปมหาลัยค่ะเสร็จเรียบร้อยจากนั้นมาทุกทุกครั้งเลยเราก็จะใส่กระโปรงมาตลอดจนมาถึงวันที่เราทำงานวันที่สุชาไปเป็นครูอัตราจ้างอยู่ที่ วิทยาลัยสารพัดช่างแห่งหนึ่ง พูดชื่อได้ไหม <laughs> เป็นที่แรกค่ะที่เราเข้าสู่วงการครูอ่ะ การเป็นกระเทยครูเออเพราะว่าเราเป็นเราเป็นกระเทยก่อนเราเป็นครูเพราะฉะนั้นต้องเป็นกระเทยครูนะคะไม่ใช่ครูกระเทย <laughs> ก็ไปอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างแห่งนั้นนะคะก็ ถามว่ามีความสุขไหมอยู่ที่นั่นมีความสุขมากค่ะแต่ตอนตอนไปครั้งแรกนะคะคือผู้บริหารเนี่ย ฝ่ายที่เป็นฝ่ายบุคคลนะคะให้ใส่กางเกง อืม สุชาก็ใส่กางเกงนะเอาง่ายๆก็คือพูดตรงๆเราอยากได้งานทำอะค่ะเขาให้ทำอะไรเราก็ทำเนาะแล้วก็ เรา กางเกงเนี่ยไม่ใช่ว่ากางเกงที่เป็นทรงผู้ชายนะคะคือท่านก็เข้าใจเพียงแต่ท่านไม่อยากให้ท่านมีเหตุผลของท่านก็คือไม่อยากให้นักศึกษาเนี่ยมีความสับสน แต่แต่ตอนนั้นในใจของสุชาก็คิดเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมนักศึกษาจะสับสนในเมื่อมันเป็นนักศึกษาแบบระดับปวชปวสแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาแยกแยะออกได้แต่ว่าเหตุผลของท่านก็คือเออเหตุผลของท่านแล้วท่านเป็นฝ่ายบุคคลเราก็ยอมรับค่ะกางเกงเนี่ยเป็นเป็นทรงผู้หญิงเราก็ใส่กางเกงทรงผู้หญิงไปค่ะเป็นกางเกงขายาวค่ะซึ่งที่นั่นปีนั้นก็จะมีมี ประกาศออกมาจำไม่ได้ว่าเป็นประกาศอะไรที่ว่าให้ให้ผู้หญิงใส่กางเกงไปทำงานได้นะคะในหน่วยงานราชการซึ่ง ตอนนั้นเราก็มีท่านท่านรองตอนนี้ท่านเป็นท่านผอ.แล้วนะคะท่านรองผู้หญิงก็ชอบใส่กางเกงเหมือนกันเออเราก็ใส่ทรงทรงเดียวกันเลยอืมกางเกงที่เป็นกางเกงผู้ผู้หญิงนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคน สุชาก็ใส่กางเกงไปแต่ว่าที่นั่นนะคะเขาจะมีลูกเสือนะคะเพราะว่ามันเป็นระดับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นลูกเสือ ลูกเสือวิสามัญค่ะเพราะว่าเป็นเป็นลูกเสือที่อยู่ในระดับปวชปวปวชเนาะลูกเสือปวช แล้วก็ ตอนเป็นชุดลูกเสือเนี่ยท่านให้ใส่กระโปรงเพราะว่าด้วยความที่ขาเรามันเป็นมันเป็นขาของขาผู้หญิงเออซึ่งถ้าเราจะใส่กางเกงเนี่ยมันจะเป็น นึกออกใช่ไหมกางเกงลูกเสือน่ะ เราก็จริงๆเราก็อยากจะใส่อยู่นะจะได้โชว์ขา <laughs> แต่ว่าท่านให้ใส่กระโปรงเพราะว่ากระโปรงลูกเสือเนี่ยมันจะต้องค่อมค่อมเข่าค่ะแต่กางเกงไปทำงานก็คือกางเกงเขาเรียกกางเกงสแล็กไหมกางเกงสแล็กนะคะที่เป็นกางเกงผู้หญิงนะคะเออนั่นแหละก็ใส่ไปทำงาน อยู่ที่นั่น สามปีค่ะแล้วก็กลับมาเป็นครูอัตราจ้างอยู่ที่บ้าน ซึ่งพอมาอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ทุกคนเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วก็ก็ใส่กระโปรงตามปกตินะคะ พอใส่กระโปรงตามปกติแล้วเราก็ใส่มาตลอดค่ะจนเราไปสอบสอบพนักงานราชการได้เราก็ใส่กระโปรงเราไปสอบบรรจุที่แรกได้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์แห่งหนึ่ง โอ๊ยคนเขาก็จะรู้สิว่าอยู่ที่ไหนเนาะเออก็ใส่กระโปรงค่ะ คือคือวันแรกอะเราเราก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเราเข้าไปในหน่วยงานราชการเนาะตอน ตอนแรกเราก็แอบแอบคิดว่าเอ๊ะที่นั่นน่ะอาจจะเป็นเหมือนที่ทำงานเก่าเราไหมอาจจะเป็นเหมือนที่สารพัดช่างไหมเราก็เลยตอนแรกเราใส่กางเกงทรงที่เป็นผู้หญิงไปก่อน ด้วยความที่เราเราดูหาข้อมูลเนาะตอนเราไปบรรจุเป็นข้าราชการครั้งแรกเนาะเราก็นึกว่าเอ๊ะท่านผอ.เป็นผู้หญิงท่านอาจจะเป็นแบบว่าเคี่ยวเรื่องพวกนี้ไหมเราก็ เราก็ใส่ไปเลยค่ะใส่กางเกงสแลกไปเลยไปถึงปุ๊บท่านผอ.บอกว่า สุชาพจีเธอจะมาใส่กางเกงแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิง เธอจะต้องให้น้องธุรการจะมีน้องธุรการที่เป็นแบบเดียวกันเลยอะค่ะ <laughs> กับสุชาก็ ให้น้องเนี่ยพาไปตลาดนะตอนเย็นแล้วก็ไปซื้อกระโปรงมาใส่โดยด่วนเพราะว่าสวดทรงสรีระเธอมันไม่ใช่ผู้ชายเลย แล้วก็ ที่นี่น่ะคือผู้หญิงอ่ะเขาใส่กระโปรงกันหมดเธอเป็นผู้หญิงเธอต้องไปใส่กระโปรง เนี่ยเห็นไหมคะสุชากำลังจะบอกทุกคนว่ามันแล้วแต่สถานที่มันแล้วแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะความคิดอะค่ะ mindset ของของแต่ละคนแต่ละท่านผู้บริหารแต่ละท่านท่านจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนท่านจะมองในมุมไหนอ่ะท่านจะมองในมุมไหนถ้าท่านมองเห็นไหมคะสองสามสี่ที่ที่สุชาไปเนี่ยค่ะอ่ามีที่แรกเนาะสารพัดช่างที่บ้านมาเป็นครูตาจ้างที่ไปเป็นพนักงานราชการแล้วก็ ที่ไปบรรจุครั้งแรกนะคะก็ มุมมองของแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันแต่เขาให้เราทำอะไรเขาให้ใส่อะไรเราก็ใส่ไปเพราะว่าเราอยากได้งานถูกไหมอืมเราก็ เพราะสุชาจะเป็นคนแบบนี้ค่ะก็คือเราคิดว่าเออสักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาเห็นเห็นคุณค่าในตัวเราเดี๋ยวเขายอมรับเราเองพอเขายอมรับเราปุ๊บเขาเปิดใจหมดค่ะอืมตอนนี้เหมือนทุกคนยังไม่เปิดใจเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเก่งไหมเราเป็นคนแบบไหนเราจะเป็นคนเรื่องมากหรือเปล่าเอ๊ะแค่มาถึงปุ๊บไอ้ใส่กางเกงก็ใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยแล้ว ก็จะมา แค่นี้ก็เริ่มเริ่มแอนตี้เริ่มต่อต้านเขาต่อไปปุ๊บพอเขาให้ทำอะไรมันก็ต้องต่อต้านถูกไหมอืมคนเราอ่ะอยู่ที่อยู่ที่ใจค่ะอยู่ที่การเปิดใจยอมรับถ้าเขาเปิดใจยอมรับเราได้เราเราแต่งอะไรไปก็ก็แต่งค่ะขอให้ ขอให้คุณมีความสามารถแล้วก็มันไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าเราเป็นต้นแบบเราเป็นครูครูคือต้นแบบไงคะอืมพออยู่เชียงใหม่แล้ว ปุ๊บทางเลยเรียกก็มาที่เลยค่ะพอมาที่เลยมารายงานตัวที่เลยเราก็ใส่กระโปรงไปเลยค่ะตั้งแต่วันนั้นก็ใส่กระโปรงตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่โรงเรียนเก่านะคะแล้วก็ย้ายมาที่นี่ย้ายมาที่นี่ก็ท่านผู้บริหารท่านเข้าใจค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วก็คือใส่กระโปรงเลยอืมแล้วเราก็ เนี่ยทุกคนเห็นความสามารถของเราว่าเรามีความสามารถแล้วก็ยอมรับในในความเป็นเราสรีระเรามันไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะแต่ถ้าน้องๆบางคนที่ เป็นข้าราชการแล้วอันเนี้ยเอาตามความรู้สึกของสุชานะสุชามองในมุมของผู้บริหารนะคะเพราะว่าเราก็เรียนสายบริหารมาเหมือนกันนะคะ เราเข้าใจเขานะคือตอนแรกอ่ะคุณคุณเป็นผู้ชายอยู่คุณใส่กระโปรงไอ้คุณใส่กางเกงแบบผู้ชายมาอยู่ใช่ไหมคะคุณใส่กางเกงมาอยู่แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณเดินเข้ามาหาเราแล้วคุณบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นกระโปรง คือ คือเข้าใจไหมว่าความ ความอ่าเดี๋ยวนั้นน่ะมันจะเนี่ยอย่างเงี้ยพรึบเลยมันมันยากมันเข้าใจได้ยากอะค่ะมัน เราก็ถ้าเราเป็นผู้บริหารเองเราก็เราจะคิดยังไงว่าเราก็ มันก็หนักใจอยู่นะคะคือวิธีที่ ถ้าเป็นสุชานะสุชานะถ้าเป็นสุชานะ สุชาจะ จะทำคือถึงแม้ว่าจะมีความสุขแค่ไหนก็ช่างแต่ว่าเราไม่ได้ใส่กระโปรงใช่ไหมความสุขของเราคือใส่กระโปรงใช่ไหมเราก็จะขอย้ายค่ะขอย้ายพอเราย้ายไปที่ใหม่ปุ๊บเนี่ยเราจะไปเริ่มต้นที่นั่นเลยโดยการใส่กระโปรงเลยค่ะ คือถ้าตอนแรกอ่ะคุณมายังไงเขาก็จะยอมรับคุณได้แต่ถ้าคุณอยู่อย่างนั้นไปแล้วแล้วคุณจะมาขอเปลี่ยนปุ๊บทีเดียวมันมันยากพอสมควรอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนนะคะจะเป็นตัวเป็นคนที่ เป็น ทุกคนที่คำพูดของนักเรียนนะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้สึก รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแป๊บๆอยู่นะเกิดนักเรียนถามว่าเอ้า ครูคะทำไมอยู่ดีๆครูมาใส่กระโปรงทำไมครูไม่ใส่กางเกงเหมือนเดิมเนี่ยปุ๊บเราอ่ะจะตอบยังไงถูกไหมอืมบางทีเด็กอ่ะถามเราด้วยความใส่ซื่อบริสุทธิ์เขาไม่ได้คิดอะไรนะแต่เราอ่ะเราเป็นคนฟังไง <laughs> เราก็ต้อง คิดเราก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงนะคะแนะนำ อ่ะถ้าถ้าโรงเรียนเดิมเราเคยใส่กางเกงมาแล้วเราจะมาใส่กระโปรงทำเรื่องย้ายค่ะ ย้ายไปโรงเรียนใหม่แล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่ค่ะอืมแต่ถ้าเราใส่กระโปรงอยู่แล้วแล้วเขาให้ใส่กางเกงแล้วเรายังไม่อยากย้ายเรามีความสุขอยู่ที่นั่นเราก็ต้องเราก็ต้องใส่ค่ะอืมหรือเราเคยใส่กางเกงอยู่แล้วแล้วแล้วท่านคิดนานๆนะคะ <laughs> คิดนานๆนะก็แปลว่าท่านหนักใจค่ะเรา เราไม่ต้องทำให้เขาหนักใจหรอกก็คือเรารู้แหละว่าเออตรงเนี้ยตรงเนี้ยดีมีความสุขแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะที่กับเราเพราะว่าเราความสุขของเราคือใส่กระโปรงแนะนำให้ย้ายนะคะอืมน้องๆมีคำถามหรือว่าอยากจะ ให้พี่สุชามาเล่าอะไรให้ฟังก็นี่เลยค่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมคนมาใหม่กด กดติดตามด้วยนะคะคนที่ติดตามแล้วรบกวนนะคะขอขอขอไลค์ขอแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่ากำลังลุยซ้อม วอลเลย์บอลนะคะเพราะว่ามีนักเรียนป สี่ ป ห้า ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังยังตีไม่เป็นเราจะต้องฝึกนะคะอันไหนมีความสุขเราก็ทำค่ะแล้วก็เทอมนี้นะคะสุชาเป็นครูพละเต็มรูปแบบเลยค่ะสอนสุขภละ <laughs> คือคุณพ่อที่สอนพละท่านเกษียณแล้วนะคะ ก็เลยเราก็ได้ได้รับวิชาพละโดยตรงนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่ เป็น สาวสองเป็นข้ามเพศแล้วทั้งผ่าตัดแล้วก็ไม่ผ่าตัดนะคะ ก็ยังไงเราก็เป็นผู้หญิงแล้วค่ะ ก็นั่นแหละอะไรมีความสุขเราทำนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าบางเรื่องที่เรายังไม่เคยเจอหรืออยากฟังประสบการณ์จากสุชาก็อย่าลืมนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้สุชาด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
มักกดไลค์ถึกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า